มีโอกาสครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของภาพยนตร์ของคนสุรินทร์นะครับภาพยนตร์ครับที่สร้างโดยความตั้งใจของคนสุรินทร์นั่นเองครับนำแสดงโดยคนสุรินทร์นะครับผมแล้วก็ด้วยความร่วมมือของคนสุรินทร์เพื่อคนสุรินทร์นั่นเองครับขอแสดงความยินดีกับคนที่ผ่านการ casting ล่วงหน้าเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับบอกเลยนะฮะคุณจะ ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในความยิ่งใหญ่ของคนสุรินทร์
และก็วันนี้ค่ะแน่นอนว่านะคะขอบพระคุณด้วยสำหรับนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเด็กๆเอางงเราอยู่กันที่ไหนคะ ไหนอ๋อโรบินสันเอาขอเสียงปรบมือให้กับโรบินสันหน่อยผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะวันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีนะคะการ casting นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการอธิบายให้กับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆเข้าใจเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าในเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนก็เตรียมตัวมาแล้วเนาะ มีไว้ในใจไหม บทอะไรคะ
อยากเป็น เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศการ casting เฟ้นหานักแสดงนะครับผมนี่คือเหล่าบรรดาผู้ล่าฝันนะครับซึ่งวันนี้ครับมีมาสมัครกว่า100ชีวิตเลยทีเดียวนะครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์เพื่อคนสุรินทร์นะครับผมชื่อภาพยนตร์เรื่อง 10+1 นะฮะก็จะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับช้าง1เชือกแล้วก็หนูน้อยผู้ผจญภัยอีก10คนนะครับผมแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามดีกว่านะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับผมที่ต้องบอกว่าวันนี้คึกคักมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าสำหรับกิจกรรมวันนี้นะเราจะเฟ้นหายังไงนะครับก็คือว่าเราจะให้น้องๆที่มาสมัครนะครับผมคือเข้าไปในห้องมืดทีละคนนะครับเข้าไปในห้องมืดทีละคนนะครับคือในห้องมืดเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการอยู่ด้วยกันทั้งหมด4หรือ5ท่านอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับห้องมืดเลยนะครับผมน่าจะมีกรรมการประมาณ 4-5 ท่านนะครับผมและที่แน่ๆมีผู้กำกับนะครับมีโปรดิวเซอร์มีโค้ช acting นะครับผมแล้วก็มีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับผมซึ่งจะหาน้องๆเนี่ยครับผมที่ตรงตาม character ตรงตามบทนะครับผมที่ผู้กำกับเนี่ยเขาเขียนบทไว้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บบรรยากาศทั้งวันนะครับตลอดทั้งวันนะฮะแล้วก็ฝากติดตามด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันที่ห้องมืดดีกว่าครับตามมาครับผม ไปเลยครับ เดี๋ยวเราวิ่งกันหน่อยดีกว่าครับผม ไปเลยครับ นี่ฮะน้องๆเขามีการเตรียมตัวครับผมคุณผู้ชมครับน้องๆเขามีการเตรียมตัวมาสักครู่เห็นยืนเต้นยืนอะไรกันด้วยนะครับผมและนี่ก็คือห้องมืดของเรานะครับคือห้องมืดเนี่ยจะเดินเข้าไปในนี้นะครับผมจะเดินเข้าไปในนี้นะฮะนี่น้องๆซ้อมกันใหญ่เลยนะครับผมน่ารักมากอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆสวัสดีครับเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นวันนี้มาสมัครแคสบทอะไรครับ บทอะไร นางเอก <laughs> น้องบอกนางเอกนะไม่ต้องตื่นเต้นนะลูกนะเข้าไปทำให้เต็มที่กรรมการพี่ไม่รู้ว่าโหดไหมแต่พี่รู้สึกว่าโหดเหลือเกินนะครับกรรมการที่อยู่ข้างในเนี่ยจะมี5คนนะครับคุณผู้ชมครับจะมีผู้กำกับนะครับเป็นผู้กำกับมือทองนะครับเป็นผู้กำกับระดับประเทศเลยนะครับแล้วก็มีโปรดิวเซอร์มีโค้ช acting มีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับผมเพราะฉะนั้น ในห้องไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างแต่อยากให้น้องๆทุกคนสู้ๆโอกาสนี้มีโอกาสเดียวในชีวิตนะครับผมหน้าหมายเลขต่อไป ทำไมทำหน้าเหงาจังเลยตื่นเต้นเหรอลูกตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นสู้ๆโอกาสเดียวในชีวิตนะครับได้เล่นหนังกับช้างด้วยน่ารักนะจะบอกให้นะครับผมอ่ะอีกคนนึงเนี่ยคนนี้รู้สึกว่าหน้าตาจะยิ้มแย้มหน่อยตื่นเต้นไหมลูก เอายังตื่นเต้นอยู่เหรอ <laughs> นะฮะเห็นหน้าตาแบบว่าสดใสมากๆเลยนะครับคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นนะครับผมอ่ะโอ้ยคนแรกออกมาแล้ว ถามความรู้สึกคนแรกก่อน เป็นยังไงบ้าง
เข้าไปห้องไม่มืดเลยสว่างจ้าเลย
อ๋อที่พี่ลำต้นบอกว่า ห้องมืดก็คือคิดว่าจะเป็นห้องที่ไม่มีไฟใช่ไหม นะฮะน้องบอกว่า
มีไฟนิดๆหน่อยๆค่ะ
มีไฟนิดหน่อยนะน้องบอกว่าเข้าไปในห้องเนี่ยคิดว่าจะมืดแต่ว่าสว่างจ้าเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้าง
สว่างเต็มห้องเลยก็จะมี
เป็นไงบ้างทำไมออกมาแล้วรู้สึกรีแลกซ์จังเลย
คณะกรรมการอยู่4ท่านท่านก็จะถามว่าวันนี้จะมาเล่นบทอะไรซึ่งหนูก็ตอบว่าบทอะไรก็ได้ท่านก็ให้บทร้องไห้บทร่าเริงค่ะ
ครับ ครับ น้องบอกว่าในห้องเนี่ยจะมีกรรมการทั้งหมด4คนนะครับแล้วกรรมการถามว่าวันนี้จะมาเล่นบทอะไร
แล้วก็ให้แสดงความสามารถที่เตรียมมาก็เลยเต้นกับร้องเพลง
นะครับ น้อง อ๋อน้องก็เลยบอกว่าหนูเล่นบทอะไรก็ได้ค่ะกรรมการเลยว่าจะร้องไห้หรือว่าบทร่าเริงหรือว่าจะสนุกสนาน
กรรมการก็เลยให้ทำบทเลย
กรรมการเลยให้ทำหมดเลยแล้วเป็นไงพอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจอยู่ค่ะ
น้องมีความมั่นใจมากนะครับผมหมายเลข1เนี่ยครับผมสู้ๆนะลูกนะ
ค่ะ
อยากเห็นหนูในภาพยนตร์เรื่องนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
ครับผมโอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนนะครับอันนี้คือชุดแรกนะครับอยากเข้าไปในห้องมืดเหลือเกินแต่ไม่รู้มันเข้าไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศแบบเรียวๆแบบนี้กันต่อนะครับผม คุณผู้ชมครับเราเนี่ยมองเข้าไปในห้องมืดนะครับก็จะเห็นบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ กรรมการ4คนนะฮะก็จะให้น้องๆโชว์ความสามารถ มาแล้วมาแล้ว ไหนมาหาพี่ลำต้นหน่อยเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง หายตื่นเต้นยัง ฮะ
เป็น
หายตื่นเต้นแล้วกรรมการโหดไหม
ไม่
ไม่โหดเลยเนาะเป็นไงแล้วรู้สึกว่า พอใจกับผลงานของตัวเองไหม พอใจกับผลงานของตัวเองไหมครับ <laughs> น้องรู้สึกว่ายังช็อตอยู่โอเคเดี๋ยวให้น้องเบอร์2ไปพักผ่อนโอเคไปลูกไป คุณผู้ชมครับตอนนี้มีทีมงานนะครับส่งซิกมาหาผมนะฮะบอกว่า มีน้องหมายเลขหนึ่งครับน่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือหมายเลข010นะหรือว่าหมายเลข10เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องกันหน่อยดีกว่าครับตามมาครับผม นี่ครับเราเจอแล้วสวัสดีค่ะหมายเลข10โอ้ยมีอ้อยด้วยอันนี้อ้อยเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับอันนี้น้องไม่ได้เอามากินเองนะแต่ว่าเป็นการโหวตนะครับเป็นรางวัลพิเศษนะครับก็คือว่าเป็นรางวัลขวัญใจแก้วตาถ้าเกิดใครที่ได้อ้อยเยอะที่สุดจะได้ผ่านเข้าไปเล่นภาพยนตร์กับเราโดยอัตโนมัตินะครับและอ้อยเนี่ย
โอ
เราก็จะเอาไปให้ช้างที่หมู่บ้านช้างกินทุกเชือกเลยนะครับ
เค นะคะเดี๋ยวถามชื่อนิดนึงชื่อน้องอะไรคะ
ซึ่งวันนี้ได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับน้องเบอร์10แล้วเดี๋ยวขออนุญาตนั่งใกล้น้องหน่อยนะครับสวัสดีครับ
ข้าวหอมอยู่สุรินทร์ไหมลูก นะคะอ่ะเดี๋ยวข้าวหอมไปนั่งกับเพื่อนๆก่อนนะคะขอบคุณนะลูกนะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ
เป็นชื่ออะไรจ๊ะ น้องโอปอน้องโอปอรู้สึกว่าจะมีฝาแฝดด้วย น้องโอปอมีฝาแฝดนะฮะ
เนื่องจากว่าโอ้ยผู้ปกครองน่ารักมากๆนะคะคะแนนโหวตนี่ท่วมท้นอ้อยหมด
มีโอปอแล้วก็อีกคนหนึ่งมี โอเปิลนะครับผมโอปอแล้วก็โอเปิล วันนี้โอปอมา cast บทอะไรครับ
อ้อยหมดแค่ตรงนี้นะคะเพราะเราเตรียมมาจำกัดเนาะนะคะแต่ว่า
อุ้ยน้องโอปอจะ cast บทร้องไห้
ซื้อได้นะคะโหวตได้ตลอดนะคะได้เงินเยอะขนาดไหนเราจะเอาเงินไปซื้ออ้อยให้หมดแล้วก็เอาไปให้นะคะพี่น้องช้างและที่หมู่บ้านช้างค่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้อ้อยหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บุ๋มบิ๋มเนี่ย
จริงเหรอ ร้องได้จริงเหรอ ทำไมครับทำไม เรามีวิธีการบิ้วตัวเองให้ร้องไห้ยังไงครับ คิดถึงละคร
จะ พาแก้วตามารับอ้อย วันนี้แก้วตามาด้วยใช่ไหม มองหากันอยู่ดิแก้วตาอยู่แก้วตา
น้องบอกว่าก็คือน้องจะ
ฮัลโหลแก้วตา
คิดถึงบทละคร
ไม่ใช่เนาะอันนั้นไม่ใช่คนละแก้วตาละเอามานี้เลยค่ะ
จะคิดถึงบทละคร ก็คือจะคิดถึงนักแสดงใน character นั้นๆใช่ไหม
แก้วตา มาเก็บอ้อยเดี๋ยวพี่บุ๋มบิ๋มจะ
แล้วก็ น้องๆเนี่ย
เก็บอ้อยเนี่ยไปให้นะแก้วตานะคะ
จะ ใช้จิตวิญญาณ นะครับเข้าไปในนักแสดงคนนั้น
อ่ะตอนนี้ ใครที่
แล้วน้องก็จะร้องไห้
มีอ้อย
เฮ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะ
พี่นกพร้อมนะใครที่มีอ้อยอยู่ในมือค่ะ
สู้ๆนะลูกนะ ดีอ่ะสั่งน้ำตาได้ด้วยนะครับผมโอเค
มาเลยค่ะเอาอ้อยมาใส่ตะกร้าเลยค่ะ
นะเดี๋ยวให้กำลังใจน้องๆต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศตอนน้อง
นะคะ เอาอ้อยมาใส่ได้เลยเดี๋ยวจะเอาอ้อยไปเวียนนะลูก
casting ให้ดูด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนัชยาพิสมัย ชื่อเเล่นชื่อน้องโอปอค่ะ แม่บอกให้หนูอ่ะเรียนเยอะเกินไปอ่ะหนูเรียนทุกอาทิตย์เลยอ่ะ แล้วทำไมแม่ไม่ให้หนูพักบ้างอ่ะเนี่ยนู่นนี่นั่นหนูก็เรียนหมดแล้วอ่ะทุกวิชาหนูเรียนพิเศษหมดเลยหนูไม่ไหวแล้วอ่ะหนูอยากเลิกเรียนบ้างอ่ะแม่ให้หนูเรียนแต่พิเศษอ่ะหนู เรียนไปหนูก็ไม่ได้คะแนนดีเท่าไหร่อ่ะขนาดหนูตั้งใจเรียนมากเลยอ่ะ หนูอ่ะ เรียนแต่พิเศษ เวลาพักหนูแทบก็จะไม่มีเลยอ่ะวันจันทร์หนูเรียนในโรงเรียนเสร็จหนูก็ต้องไปเรียนอีก วันอังคารหนูก็ต้องไปเรียนอีก
ขออีกแบบหนึ่ง แบบโกรธ เวลาคนโกรธ กิริยาท่าทางเป็นยังไง น้ำเสียงเป็นยังไง สายตาเป็นยังไง
เอาบทนี้แหละ เป็นอารมณ์โกรธ
อืม
โกรธเลยโมโหเลยแบบ อ่ะ บทนี้แหละ บทเรื่องเรียนพิเศษนี่แหละแต่เป็นอารมณ์โมโหอย่างแรงเหมือนนางมารร้ายเลยแบบ กระชากออกเลย อ่ะเริ่มหนึ่งสองสาม
แม่คะหนูขอเลิกเรียนบ้างได้ไหมหนูเรียนทุกวิชาแล้วอ่ะหนูเบื่อหนูเหนื่อยมากเลยอ่ะหนูขอเวลาพักบ้างหนูขอร้องเลยหนูเหนื่อยมากหนูเหนื่อยที่สุดเลยอ่ะถ้าคนอื่นเขาไม่ได้เรียนเยอะขนาดนี้อ่ะหนูขอเปลี่ยนบ้างนะคะ
มา คุยกันหน่อยครับคุยกันหน่อย เมื่อกี้เห็นโวยวายใหญ่เลย ตอนนั้นก็คือเราคิดว่าทะเลาะกับแม่อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำไมไม่เห็นร้องไห้เลยอ่ะ
คือคราวนี้มันร้องไม่ออกค่ะวันแรกที่หนูเรียนหนูร้องออกมาเต็มๆเลย
หรอแล้วกรรมการเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าโอเคอยู่ค่ะ
โอเคอยู่ใช่ไหมแล้วเราพอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจอยู่นิดนึงค่ะ
พอใจก็คือ acting อะได้แต่ไม่ร้องไห้เนาะร้องไห้ไม่ออกเนาะใช่ไหม
ค่ะมันแค่แบบคอตาเฉยๆอะค่ะแต่มันไม่
นะครับ อ๋อโอเคขอตา อืมอ่ะโอเคก็ความรู้สึกเป็นไงบ้างหลังจากออกมาจากห้องมืด
ก็ผ่อนคลายขึ้นค่ะ
ผ่อนคลายขึ้นเป็นไงภาพในจินตนาการที่บอกว่าตอนแรกห้องต้องมืดแน่ๆเข้าไปเป็นไงคนละเรื่องเลยใช่ไหม
ค่ะ
กรรมการใจดีไหม
ใจดีค่ะ
โอเคครับผมอ่ะฝากอะไรถึงคนที่ติดตามหนูหน่อย
ก็ หนูก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนูตลอดค่ะ แล้วก็ขอขอโทษด้วยที่ทำให้ไม่พอใจมากค่ะ
คุณผู้ชมครับ